สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกรอบนึงนะคะ เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคเนาะ วันนี้ก็พามาชมรถนะคะ เอาใหม่เอาใหม่ใหม่เนาะ เทคใหม่ พามาชมรถนะคะ ตัวเตี้ยกับตัวสูงที่เป็นเกรด LDA เหมือนกันเนาะ ว่าแต่งออกมาแล้วคันไหนจะหล่อจะสวยกว่ากัน เดี๋ยวพาไปชมเลยนะคะ นี่เลยนะคะ หล่อเล็กกับหล่อใหญ่นะคะ ตัวเตี้ย นี่แล้วก็ตัวยกสูงนะคะ หล่อใหญ่ของเรา พามาชมสองคันนี้นะคะ ที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้ ลูกค้าเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ บริษัทขวัญใจขนส่ง 2021 จำกัดนะคะ ซื้อพร้อมกันเลย 2 คัน แล้วก็มารับรถพร้อมกันในวันพรุ่งนี้ 9 โมงเช้านั่นเองนะคะฤกษ์งามยามดี แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างรถทำความสะอาดแล้ว พามาชมรถกันเนาะ เพราะว่าเจ้าของก็ยังไม่ได้เห็นเหมือนกัน ไปชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คันแรกนะคะ เป็นตัวยกสูงเกรด LDA ค่ะ คันนี้เป็นสีขาวมุกเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้เนาะ คันนี้ยกสูงนะคะ LDA มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ สำหรับคันนี้นะคะมีเปลี่ยนเนาะ ตัวล้อแม็กนะคะ เดิมจะเป็นขอบ 17 ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นขอบ 18 นะคะ เป็น TE 37 สีน้ำตาลเนาะ ตกแต่งด้วยนะคะ ตัวนี้เซ็ตสีแดงค่ะ ตัวดุมตัวน็อตนะคะ แล้วก็ครอบเบรกตัวนี้จะเป็นสีแดงทั้งหมดเลย เดิม 17 นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น 18 เนาะ ส่วนตัวยางนะคะ ยางก็เป็น 18 เช่นเดียวกัน ซีรีส์ยาง 265/60 R18 นะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูภาพมุมกว้างนะคะ อันนี้ลูกค้าไม่ได้จัดทรงนะคะ เดิมๆเนาะ จากเดิมขอบ 17 มาเป็นขอบ 18 ความสูงก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ไม่ได้ทำอะไรกับช่วงล่างเลย แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะคะ ลูกค้าใส่แก๊ปหลัง แก๊ปหลังตัวนี้เป็นลาย Kevlar นะคะ เดี๋ยวนะมุมไหนจะมองเห็น นี่นะคะ อันนี้จะชัดหน่อย นี่นะคะ เป็นของ คาโต้นะคะ สีลาย Kevlar มุมนี้นะคะจะชัดกว่า อันนี้ลูกค้าเพิ่มเสริมหล่อด้วยการใส่แก๊ปหลังนะคะ ตอนนี้สีดำตัวฟิล์มนะคะ ฟิล์มลามิน่า 60% รอบคันค่ะ บานหน้าก็ 60% แล้วก็ติดกันสาดนะคะ กันสาดด้วย ถ้าใครอยากขับเดิมๆนะคะ แต่งแค่ล้อแม็กก็พอ ลายลูกค้าสามารถเลือกเองได้นะคะ TE CE RE นะคะ เวลเลือกได้เนาะ ขนาดซีรีส์ยางก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครสนใจรถก็ติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะคะ อยากแต่งแบบไหนยังไงลูกค้าสามารถเลือกลายเลือกซีรีส์ยางได้เนาะหรือว่าจะโหลดจัดทรงก็ได้เช่นเดียวกัน แต่คันนี้เดิมๆนะคะ ที่เราเห็นอยู่คันนี้เดิมๆเนาะไม่ได้ทำเปลี่ยนแปลงช่วงล่างเลย มาดูมุมมองด้านท้ายกันบ้างนะคะ นี่ ขับสบายค่ะไม่ต้องทำอะไรเนาะเดิมๆ ช่วงล่างเดิมๆไม่หลุดรับประกันด้วยอันนี้ด้านท้ายนะคะด้านท้ายจะมี กันชนท้ายแบบ built-in เนาะแล้วก็มือจับ พร้อมกับกล้องมองหลังนี่ เดี๋ยวเอาพาไปชมภายในนะคะของตัวเกรด LDA เกียร์ออโต้ ภายในเป็นโทนสีดำนะคะตัวนี้เป็นผ้า นะคะตัวนี้บุผ้าแล้วก็จะมี กระจกนะคะกระจกไฟฟ้าเนาะฝั่งคนขับจะเป็นออโต้เซ็นทรัลล็อกอันนี้ตัวล็อกกระจกนะคะแล้วก็ตัวปรับกระจกซ้ายขวา นะคะ แล้วก็มีปรับไฟนะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์จะมีตัวปรับด้วย นี้แล้วก็ระบบควบคุมการทรงตัวค่ะ ESC TCS ส่วนในรุ่นเกียร์ออโต้นะคะจะมี A off ด้วยนะคะ สวัสดีครับไม่เห็นกันนานเลยน่าจะปิดกั้นแน่ๆเลยอ่ะฝากแชร์ให้พี่ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะคะน่าจะปิดกั้นแหละคนดูน้อยด้วยช่วงนี้นะคะ มันไม่ได้แจ้งเตือนใช่ไหม ไม่ได้แจ้งเตือนเนาะอ่ะยังไงกดฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเข้ามาแล้วเนาะ ฝากด้วยนะคะ มาต่อ A off นะคะ A off ตัวนี้จะมีในรุ่นของเกียร์ออโต้นะคะจอดติดไฟแดงดับเครื่องอัตโนมัตินะคะแล้วพอเหยียบคันเร่งเครื่องก็จะติดอัตโนมัตินั่นเองแต่ถ้าเราไม่อยากให้เป็นระบบนี้นะคะไม่อยากระบบนี้ทำงานก็กดปิดได้เลยนะคะกดปิดได้เลยทุกครั้งเนาะส่วนหน้าจอนะคะหน้าจอในส่วนของตัวเกรด LDA นะคะจะเป็นแบบนี้ สามารถเซตค่าได้นะคะตรงนี้ เห็นไหมคะทิป A ทิป B วัดระยะทางวัดอัตราการกินน้ำมัน คำนวณให้ด้วยนะคะ น้ำมันเท่านี้วิ่งได้เท่าไหร่เนาะนี่เห็นไหมคะ ตั้งวันที่ตั้งเวลานะคะ อันนี้เลือกได้ว่าเราจะดูที่หน้าจอไหน พวงมาลัยปรับสูงต่ำได้นะคะดึงเข้าดึงออกได้นะคะตามสรีระ จอตัวนี้เป็นจอ7นิ้วนะคะรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายแล้วก็เข้าเกียร์ถอยภาพก็จะโชว์มาที่จอด้านหน้านะคะ นี่เกียร์ออโต้ใช้ได้2ระบบนะคะเป็นทั้งเกียร์ธรรมดาก็ได้เป็นทั้งเกียร์ออโต้ก็ได้ ใช้งานสะดวกสบายค่ะตัวเบาะก็จะเป็นเบาะสีดำนะคะเดินตะเข็บได้สีขาว เป็นเบาะผ้านะคะ มาดูด้านหลังนะคะห้องโดยสารด้านหลัง ตัวนี้มีพอร์ต USB ให้ด้วยนะคะสำหรับชาร์จแบตของผู้โดยสารด้านหลังไม่ต้องไปแย่งกับผู้โดยสารข้างหน้าเนาะตะขอเกี่ยวนะคะใส่ถุงตัวจับด้านข้างด้านบนนะคะมีให้ครบเลย เบาะหลังนะคะมีพนักพิงให้3ตำแหน่งเลย แล้วก็ถุงเครื่องมือกับแม่แรงนะคะจะอยู่ด้านหลังเบาะ ตรงนี้นะคะ นี่เลย ใต้เบาะนะคะใต้เบาะก็สามารถเก็บของได้ด้วยนะคะใช้เชือกดึงขึ้นมา นี่มีตรงนี้นะคะ เป็นกล่องเก็บของนะคะเปิดขึ้นมาไว้เก็บของได้เลยนะคะ ประตูด้านหลังนะคะ มีปุ่มล็อกเด็กตรงนี้นะคะ ล็อกกับปลดล็อกนะคะ อันนี้ล็อกคือเปิดจากข้างนอกอย่างเดียวนะคะ เปิดจากข้างในไม่ได้ อันนี้ปลดล็อกก็คือเปิดได้หมดเลยทั้งข้างนอกข้างใน กรณีที่มีเด็กโดยสารอยู่ข้างหลังนะคะ เขาเรียกว่าปุ่มล็อกเด็กเนาะ อันนี้เป็นหล่อใหญ่นะคะ หล่อใหญ่ ตัวสูงนะคะ เกรด LDA Auto แล้วก็ หล่อเล็กนะคะ เป็นตัวเตี้ยค่ะ LDA เหมือนกันแต่คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาคันนี้ตกแต่งอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีสเกิร์ตรอบคัน เริ่มจากด้านหน้านะคะ สเกิร์ตด้านหน้า อันนี้ตกแต่งนะคะ สีดำตัดสีแดงตัดสีขาว คล้ายๆกับ X Series นะคะ ส่วนด้านข้าง ตัวนี้ก็จะมีสเกิร์ตด้านข้างเช่นเดียวกันนะคะล้อแม็กจากเดิมนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ล้อแม็กเนาะจะเป็นล้อกระทะเอ้ยไม่ใช่จะเป็นล้อแม็กขอบ16นะคะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น18 ตัวนี้นะคะ เป็น TE 37ค่ะ สีน้ำตาลนะคะ เดิมขอบ16เนาะตัวเตี้ยนะคะ ขอบ16เป็นขอบ16แต่ว่าเปลี่ยนเป็นขอบ18นี่นะคะ ซีรีส์ยางคันนี้ลูกค้าก็เลือกเองนะคะ 255/50 นี่นะคะ ความล้นให้ดูความล้น นี่นะคะ อันนี้เป็นล้อหน้าเนาะ ล้อหน้าให้ดูล้อหลัง ล้นประมาณนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูสเกิร์ตด้านข้างนะคะ นี่นะคะ อันนี้ไม่ได้โหลดนะคะ คันนี้ไม่ได้โหลดก็คือลูกค้าต้องการขับเดิมๆ ไม่อยากโหลดลงแต่อยากให้รถเตี้ยนิดนึง ก็เลยเลือกที่จะติดสเกิร์ตนะคะ ขับเดิมๆสบายๆนะคะ ไม่ต้องหยอดเนาะ ขับไม่ต้องระวังมากมาดูสเกิร์ตด้านท้ายกันบ้าง นี่ด้านท้ายก็มีนะคะ ขาวดำแดงตัดกัน นี่นะคะ สวยงาม ทะเบียน 9507 กับ 9508 นะคะ จับได้ เรียงกันพอดีเลยนะคะ ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> แต่ว่าเรียงกันพอดีเลยนะคะ ไปแพ็คคู่เลยสำหรับหล่อเล็กกับหล่อใหญ่ของเรา ด้านในก็เหมือนกันนะคะ เกรด LDA ก็จะเหมือนกัน แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงเกียร์นะคะ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเป็น 6 สปีดค่ะ 6 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลังนะคะ ส่วนตัวเบาะเหมือนกันค่ะ นี่ตัวจอเหมือนกันเนาะ มีปุ่มควบคุมที่พวงมาลัยฝั่งด้านซ้ายมีเหมือนกันค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถหรือว่าแนะนำลูกค้ามาออกรถนะคะก็มีค่าแนะนำให้เนาะติดต่อสอบถามได้เลยเบอร์ 089-4999840 นะคะ แล้วก็ ID line นะคะ aor5090 สะดวกช่องทางไหนติดต่อได้เลยนะคะ ทักแชทก็ได้ LINE ก็ได้หรือว่าจะโทรศัพท์เข้ามาเนาะ สนใจตัวเตี้ยตัวสูงนะคะ แคป4ประตู MU-X นะคะ มีหมดรวมถึงรถใหญ่แล้วก็ขายด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมา เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกรอบนึงนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ